こんにちは。私たちは Kodomo IT です。私はไอรินです。
私はマキです。
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอริน
เนะมากี
วันนี้เราจะมาเล่น challenge Pop It กันนะคะ ไปเริ่มเล่นกันเลยเราจะมาเล่น challenge Pop It กัน วิธีการเล่นก็คือทอยลูกเต๋าแล้วเราก็กดตามที่เราทอยมานะคะ
แต่ทีนี้มันมีส่วนพิเศษอันมากกว่านั้นคือ ถ้าใครเล่นชนะ ก็จะต้องเป็นคนจับฉลากให้กับผู้แพ้ รับบทลงโทษ วันนี้บทลงโทษของเรามีทั้งหมด
มะนาว
สี่อย่าง มีมะนาว มี
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ และน้ำเกลือใช่ไหมคะลูก ทีนี้
แต่น้ำเกลือนี้น้ำเกลือแบบกินได้นะ
กินได้ใช่ค่ะ
เพราะเราเอาเกลือผสมกับน้ำ
น้ำอุ่นอ่ะจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge กันเลยก่อนที่จะเริ่มเราต้อง
เป่ายิงฉุบ
อุ้ยอ่าฮะพร้อมค่ะ ได้เก้ากดไปค่ะลูกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อีกอันเดียว
อ่า
สามหนูมีแววนะ
หนึ่งสองสามสี่
เอ้ยใครจะหมดก่อนกันเนาะ
หกเจ็ด
เจ็ด
หมดแถวนี้แล้ว
อืมหก
เฮ้ยสองอันหนึ่งสองหนูมีแวว
ก็อันนั้นจะเป็นเป็นตัว
ก็จะแต้ม
อือฮึเป็นแต้ม โอ้ได้อะไรคะ
เก้า
ห้าโอ้โห
ได้ห้าเก้าเหมือนเดิม
เก้า
มีแววว่าแพ้แน่
ลักกี้ลักกี้จะหมดแล้วค่ะลูกเจ็ดหนึ่งโอเคอึ๊บ
ต้องเลขอะไรอะ
เจ็ด
เจ็ดอ่ะเฮ้ย
ต้องกดติดได้
เหลือเหลือเหลือ
เฮ้ยสิบ
สิบโอ้โห ครั้งแรกนะเนี่ยที่ทอยได้เลขสูงเนี่ย
พี่ไล่ตามทันเยอะ
แปด
มีแววแล ว
สิบ
สิบ
เห็นแล้วว่าผู้ใดจะเป็นผู้แพ้มากกี้ เกมแรกมากกี้ชนะไป
เย้อะกดให้หมดกับฝั่งนี้
เมาเมา
เอาโอเค
ได้หนึ่งแต้ม
อะ
อ่า ทีนี้ พี่เอรินต้องให้น้องจับฉลากให้นะว่า พี่เอรินจะโดนรับบทลงโทษเป็นอะไรนะคะ
หนึ่งแต้มเมื่อกี้ได้หนึ่งแต้มแล้ว
เมื่อกี้ได้หนึ่งแต้มแล้วอาจ้ะ
หนึ่งแต้ม
อ่า
เย
มากี้จับเลยค่ะลูกเฮ้ยตึงดื้อ
้
น้ำตาลปี๊บ
โอ้น้ำตาลปี๊บเอาทำไมดีใจนะคะลูกค่ะ
น้ำตาลปี๊บหนู
หนูไม่ชอบ
หนูชอบ โอเค
หนูไม่ชอบ
เป็นไงคะ บอกรสชาติ
มันหวานดี
หอมไหมลูก อันนี้น้ำตาลน้ำตาลปี๊บจากไอ้นี่เลยนะคะ จากแม่กลองเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บแม่กลอง น้ำตาลปี๊บบ้านเกิดเราเลยนะ หอมไหม
ต้องกินให้หมดเลยไหม
อะไม่ต้องก็ได้ค่ะลูก
เดี๋ยวเผื่อจะได้ไม่ต้องเล่นสามตาก็ได้ อาจจะเล่นได้เลย
งั้นเอาออกไปเลยเพราะว่าเราเล่นกันแค่
อ่าใช่ใช่เพราะว่าจ้ะต่อไป
หนูต้องเริ่มก่อนเพราะหนูชนะ
ใช่ หนูต้องเริ่มก่อนเพราะหนูชนะ
แต่ก็อาจจะแสบคอ
พี่ลินตั้งใจไม่ดื้อแพ้ได้ไง
เก้าอีกแล้ว
เก้าเมื่อกี้จะทอยได้เลขสูงสูงนะไม่สิบก็เก้าอะไรเงี้ยก็เลยหมุนกัน
ได้หนูจะได้
เก้านี่
เก้า
ฝั่งนี้เป็นหน้าที่มีเสียง
โอ้
นี่
ป๊อบอิทชุดนี้กับชุดที่เราซื้อมาล่าสุดนี่คืออันไหน กดฟินกว่ากัน
อืมหนูว่ามันก็คล้ายๆกันนะ
อืม มันก็เหมือนคล้ายๆกัน
อืม
ของน้องมันจะหนากว่าที่น้องนี่นี่
ได้แหละ
อืม
อืม เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ถอย
อ้าวเหรอมึนนิดนึงมึนนิดนึง
จับไปเลย ตั้งแต่อันแค่อันเดียวแต่เมื่อกี้ทอย
เอ้า
มึนนิดนึงนิดนึง
ทอยเลย
ไม่ได้
มึนนิดนึงโอ้ได้เลขสูงกว่า
เออถูกแล้วได้สิบเอ็ด
ง่าย
เดี๋ยวหนึ่งทุกเลขสูงกว่า
จิก
สี่อุ้ยมีลุ้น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 
ว้า
อ่า
มือสั่นแล้ว
สี่
สี่มีแวว
สี่
เอ่อเฮ้ยมือออกเจ็ดเอ้ยแปด
แปด
อืม
ปุ๊บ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 
ถ้าเกิดว่าใครชนะสามตาเลย เดี๋ยวแม่มีรางวัลพิเศษให้ดีกว่า
เฮ้
กินทุเรียนหนึ่งพูดีไหม
ดี
โอเค
จะหมดหมดแถว
ดูดูสายตามักกี้สิ
นี่เลย
สิบเอ็ด สามเจ็ดค่ะอะเท่าไหร่
สิบ
แต่พิมจะหมดแถวแล้วนะอันเนี้ย
พี่ลินชนะ
เย้แต่เกือบหมดแถวแล้ว
โอเค พี่ลินชนะ อะ ถ้าพี่ลินชนะ พี่ลินต้องเป็นคนจับ
คนละหนึ่งแกะ
ได้คนละหนึ่งแต้มจ้า ได้คนละหนึ่งแต้มก่อนนะคะลูกจ้ะ
ใครชนะมากสุดได้มีรางวัลเหรอ
ได้ถ้าใครชนะมากสุดได้รางวัลกินทุเรียนหนึ่งภู
เกลือ
เกลือ
น้องบอกว่าน้องอยากกินเกลือกับอะไรนี่แหละ เกลือกับมะนาวไหม
เหรอ
มันก็ยังดีกว่ามะขาม
เอาแค่ชิมๆก็ได้ค่ะลูกเป็นพิธี
อะเก็บไปก่อน
ค่ะ อ่าเราจะ
เกือบตกดีไปเกือบตก
เกือบต้อง
เค็มค่ะ
เป็นไงคะ
เค็ม
ไม่เค็มก็แปลกแล้วค่ะ
กินมากไม่ดีค่ะ เดี๋ยวเป็นไตอ้าวเมื่อกี้พี่ลินชนะใช่ไหมคะลูก งั้นพี่ลินเป็นคนเริ่ม
มันแบบสลับกันชนะแพ้หรือเปล่า
เท่าไหร่คะ
หก
หกค่ะ ไปค่ะ
อีกข้างมันจะฟินกว่า
อืม มีเสียงใช่ไหม
เยอะกว่า
เจ็ด ก็แสดงว่าอาจจะสลับกัน จะเล่นสามไง
แต่ก็ลุ้นอยู่นะ
เร็วขอบทลงโทษหรือได้แบบอืม
แต่ แต่เหมือนกัน
เจ็ดไหม
แปดสิลูก
เออแปด
ห้ากับสามโอ้ยมึนแล้วอ่ะ
ทำไมตอนนี้เราเท่ากันหมดเลยอะ
จริงเท่าไหร่คะ
สองอยู่ออกทำไม
สาม
สาม
ไม่ได้ไม่ได้ยิงกันไปเหมือนกัน
อยู่ออกมาทำไม เรียกแบบนี้
อุ้ย
ทอยตรงนี้
อยู่ออกมาทำไม
เท่าไหร่คะ
เจ็ด
อ้าวน้องเริ่มนำแล้วน้องเริ่มนำแล้ว
ที่ยังไม่ได้กดเลย
เดี๋ยวค่อยมากดรอบต่อไปสิคะลูก
โอเค
อือหือ
หก
อืม
มันดูก้อยไม่ค่อยมีแรง กดไม่ลง
เท่าไหร่คะเก้าค่ะ กดไปเลยค่ะลูก
เริ่มแล้ว
แปด
แปดค่ะลูก
พิงก็เริ่มนำแล้วนะ เริ่มจะนำแล้วนะ
อืออือเท่าไหร่คะ
ห้า
ห้าค่ะ
อีกสองบรรทัด
แปดค่ะ
เวลา ไว้ที่หลังก็ได้ไปแล้ว
ถึงขั้นต้องถอยข้างนอกอ่ะ
เริ่มมีแววว่าจะเพ
สลับกันแพ้สลับกันชนะ
ไม่ได้ต้องทอยอย่างนี้ห้ามโกหกฮ่าฮ่า
ห้า
ฮ่าฮ่า
ห้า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 สี่
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วพี่ลินพี่ลินต้องได้สิบเอ็ดอ่ะ ถึงจะไปทันน้องอ่ะ
เก้า
ก็ยังพอดีอยู่
เผลอๆหนูนำน้องแล้วด้วยซ้ำเนี่ย
น้องได้หกเฮ้ยเอาละสิ เอาละสิถ้าพี่ลินได้เฮ้ย อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์ไอ้นี่ละเดี๋ยวน้องน้องเกมที่น้องชนะแล้วดูรู้เลย
ฮะ
เห็นไหมอ่ะพอน้องเหลือแค่สามแต้ม เกมนี้ เป็นพี่มักกี้ชนะอ่าเรามาจับกันพี่ลินจะได้บทลงโทษอะไร ตอนนี้เราเหลืออะไรคะลูก เหลือน้ำมะนาวกับน้ำมะขามสองอย่าง พี่ลินได้อะไรเอ่ย
มะขาม
ว้าวน้ำมะขามเหรอคะลูก
อุดสายแล้
อันนี้เนี่ยนี่นี่คือน้ำมะขามที่จะ
ว
เหลือน้ำมะนาว
ในน้ำมะนาว
กลิ่นคล้ายๆเนี่ยเรียกอะไรนะมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงกวนเหรอคะลูก
อ๋อใช่
อืม ไม่ต้องดื่มไม่ต้องกินเยอะก็ได้ค่ะลูกเอาแค่อายุเป็นไงคะเดี๋ยวขี้แตก
รสชาติก็คล้ายๆ แต่เปรี้ยวกว่ามาก เมื่อกี้กดทำไมอ่ะ
อืม เมื่อกี้ค่ะน้ำมะนาวหนูเอาไปเก็บแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว
โอ้โอเค ทีนี้ ถ้าตอนนี้เป็นว่าน้องสองแต้มพี่ลินหนึ่งแต้ม ถ้าน้องได้ชนะอีกหนึ่งแต้อีกหนึ่งครั้ง คือ น้องก็จะได้กิน
ทุเรียน
ทุเรียนหนึ่งพูนะคะ
ใส่โคเลยอะ
อ่าน้ำไหมคะเดี๋ยวแม่หยิบนินให้
ก็ได้ค่ะ
อันนี้ไงน้ำน้ำน้ำอันนี้น้ำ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 
ไม่ทำไม อันนั้นคือน้ำเกลือค่ะลูกพี่มัก
อย่ามาหลอกให้กินนะ
พี่มักกี้อย่าทำอย่างนี้สิ มาพร้อมยัง เมื่อกี้ พี่มักกี้ชนะใช่ไหมคะลูก
นี่ค่ะ
ก็ต้องให้พี่มักกี้เริ่มถอยลูกเต๋าก่อน พร้อมยัง
ถ้าสมมติว่าไอเนี่ยล่ะ ถ้าสมมติหนูชนะอีกแต้มหนึ่งอะ
ก็ต้องเล่นอีกแก้วอีกอีกอีก อีกครั้งอีกหนึ่งครั้ง
แล้วผลแพ้ อันนั้นที่แพ้ล่ะ ไม่มีแล้ว
ก็
เริ่มเลยไหม
ไม่มีแล้ว ก็เหลือน้ำมะนาวเอารอบที่แพ้ไม่มีแล้ว ก็ให้ผู้ผู้ชนะลองตัดสินใจดูว่าจะให้ผู้แพ้ทำอะไรดีกว่านะโอเค
เริ่มเลยไหม
อาจจะเริ่มเลยจ้ะ จริงจังเบอร์สิบอะ เมื่อกี้จริงจังเบอร์สิบอะถึงขั้นคอยข้างนอกแล้วอะเท่าไหร่อะ
หก
ถ้าภายในนี้มันจะได้เลขน้อย
ใช่
อ่าตาพี่มักกี้แล้ว
ไป
อู้อู้
ไปนู่นเลย
ไปนู่นแล้ว ได้
เจ็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หก
หก
มองอันนี้เป็นเลขสาม
จึงดึง
นำเย่
นำแล้ววิสี่
สี่ ครบนี่เลย
ออกมาทำไม yours
เท่าไหร่คะลูก
เก้า
อืม
หืมหืม
หกกับสามเก้าอืมเสียง
เก้า
ทำไมเกมนี้มันไวจัง
ดัง เท่าไหร่คะ
เออเลขนั้นอะไรสี่หรือห้า
สี่หกค่ะลูกสี่กับสองเป็นหก
หก
มีแววว่าแพ้
เท่าไหร่เอ่ย
นี่
มีแววว่าแพ้
ทำไมเลขนี้มันมีแต่หก
โอ้โห
นึกว่าหนูต้องถอดข้างในน้องต้องถอดข้างนอกถึงจะได้
โอ้โหมีมีสิบสิบ
อุ๊ยเฮ้ยมันดูด
สิบ
สิบสิบ
มันจะหยิบอย่างนี้มันดูดอ่ะ
ว้าวเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดห้าพี่ลินต้องเร่งมือหน่อยแล้วค่ะ โอ้มาเลยกระกึ๋ยแล้ว โอ้มาเลยกระกึ๋ยมาเลยกระกึ๋ย
โอเคนะ
วิ โอ้มาเลยกระกึ๋ยเพรียโอ้มา
ใช่มันอะ
อ๋ออ๋อเจ็ดทันไหมเนาะจะทันไหมเนาะสิบ
เจ็ด ไม่น่าจะทันนะ สิบ
มีแววแล้วแววเอ้ย
นี่ถ้าถ้าหมดแถวนี้ไปแถวนี้เลย
แย่แล้ว มันไม่มีลูกเต๋าที่จะทอยได้ยี่สิบซะด้วยสิ มากสุดก็สิบสองไหม
ใช่ฮ่ามะนาวมะนาวมีตรงนี้มี
ทุเรียนไม่ได้แล้ว
อ่ะ ไม่ต้องถอยแล้วมั้ง
เฮ้ยเรียบร้อย เราได้ผู้ชนะแล้ว อ่ะ บทลงโทษของ
ทุเรียน
บทลงโทษของผู้แพ้ชั้นสุดท้ายคือมะนาว
ทุเรียน
อันนี้คือน้ำ
อร่อยนะคะ
อันนี้น้ำนะ
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ลักกี้นิสัยไม่ดี
กินน้ำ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 กินได้กินทุเรียนแล้ว
วันนี้อากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะคะเนี่ย
น้ำน้ำไม่นะ
อันนี้น้ำอยู่นี่
ไม่เอาอันนี้ ไม่เอา
นี่น้ำ
เราได้นะอ่ะน้ำด้วย อร่อยใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คือสำหรับผู้ชนะ นี่นะคะ
เย้
ทุเรียน
ทุเรียน กี่
เป็นไงบ้างคะกับการที่เรามาเล่น challenge POPIT กัน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอเกเตไว้พบกันใหม่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเชียร์สเกเตไว้พบกันใหม่นะคะ
ทุเรียน